หลับอยู่แค่แค่ตอนหิวอะ ปกติไม่ค่อยมี ถ้ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ ก็จะรู้สึกดีกว่า
หกนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับมาติดตามข่าวเช้า Workpoint กันต่อนะครับหน้าจอช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสามนะครับช่องทางในการรับชม Facebook Live YouTube Live ที่ข่าว Workpoint ยี่สิบสาม มีกรณีพบศพคุณป้าคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านของตัวเองนะครับในสภาพที่เขาบอกว่าเนี่ยศพเนี่ยที่แขนข้างซ้ายเนี่ยถูกสัตว์เนี่ยกัดแทะนะครับโดยผู้ที่พบศพคนแรกเนี่ยเป็นลูกชายนะคุณผู้ชมครับส่วนพ่อเลี้ยงของเขาเนี่ยหลังเกิดเหตุก็หายตัวไปนะครับสงสัยว่าจะเป็นฝีมือพ่อเลี้ยงที่ฆ่าแม่หรือไม่ก็ยังไม่ทราบนะ นี่นะครับ เมื่อคืนนี้ตอนประมาณสามทุ่มครึ่งทางตำรวจสน.บางโพงพางนะครับได้ไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งอยู่กลางซอยสาธุประดิษฐ์ซอยสี่สิบเอ็ดเขตยานนาวากรุงเทพลักษณะก็คือเป็นบ้านที่อยู่ในเนื้อที่ประมาณร้อยตารางวามีรั้วรอบขอบชิดจากการตรวจสอบบริเวณพงหญ้าห่างจากทางเข้าบ้านประมาณยี่สิบเมตรพบศพนางสมศรีแซ่โง้อายุหกสิบสองปีนะครับอยู่ในสภาพนอนตะแคงขวาคว่ำหน้าและมีบาดแผลถูกคมเขี้ยวของสัตว์ไม่ทราบชนิดกัดแทะที่บริเวณแขนข้างซ้ายจนเนื้อเนี่ยหลุดหายไปนะครับและตามร่างกายก็มีร่องรอยถูกกัดแทะอีกหลายจุด จากการสอบสวนนายประสิทธิ์พลแก้วซึ่งเป็นลูกชายที่พบศพเป็นคนแรกได้ให้การบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับแม่และพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงชื่อนายเกษมสุ
อะไรมันเลวร้ายกว่านั้น
มากกว่านี้
วรดี
เพราะเรายังไม่รู้ว่าสาเหตุ
โดย พ่อเลี้ยงกับแม่เนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกันมานานสามสิบปีแต่เมื่อประประมาณ
ที่ลูกของแม่ ปกติแล้วคุณแม่อยู่กับใครบ้าง
อยู่กับผม
เกือบสองสัปดาห์ก่อน
แล้ว
ส่วนใหญ่อยู่กับผม
แม่มีปากเสียงกับพ่อเลี้ยง
ส่วนใหญ่อยู่กับ กับเราเนาะ
ครับ
และพ่อเลี้ยงก็หายหน้าไปไม่สามารถติดต่อได้อีกนะครับจนกระทั่งล่าสุดวันที่สามสิบเมษายน ตัวเองเนี่ยก็ออกไปทำธุระแล้วก็ไปนอนค้างที่บ้านแฟนสาว จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตอนประมาณ ช่วงสองทุ่มเนี่ยเดินทางขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยกลับมาที่บ้าน พอเข้ามาในบ้านก็พบว่าแม่นั้นเสียชีวิตกลายเป็นศพแล้วนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับไม่คิดว่านายเกษมพ่อเลี้ยง จะลงไม้ลงมือกับแม่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่ก็มีเรื่องทะเลาะกันเป็นประจำอย่างมากสุดหนักสุดก็คือแยกห้องกันนอนส่วนอุปนิสัยของแม่เป็นคนชอบดื่มเหล้าเป็นประจำทุกวันมีโรคประจำตัวเบาหวานและความดันนะครับ ทีนี้เนี่ย เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยขอให้เป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าโรคประจำตัวยังดีสักกว่า ว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายนะลูกเลี้ยงบอกแบบนี้เนี่ยนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ผมก็เลยออกประมาณนั้น
ปกติแล้วคุณแม่เรามีอุปนิสัยเป็นไงบ้างครับ
เขาก็ดื่ม ดื่มนะพี่ดื่มดื่มดื่ม
เป็นคนดื่มเนาะ อืมหนักไหม
เกือบทุกวันก็ แย่พี่มัน
สงสัยไหม
สงสัย
สงสัยอะไรบ้าง
สงสงสัยเรื่องแผลเยอะ
อืม
เยอะกว่าการหกล้มอะครับก็
อืมต้องข้อสังเกตหรือสงสัยไหม
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าเขาทะเลาะกันอยู่
เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อเขาหายไป
ใช่ใช่เขาทะเลาะกันอยู่แล้วก็เขาหายไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
อืมแต่เราก็ไม่สามารถปักใจได้
ครับ
สงสัยอยู่อย่างเดียว
ไม่ก็ ถ้ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ ก็จะรู้สึกดีกว่า อะไรให้มันเลวร้ายกว่านั้น
นี่นะครับก็ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตนะครับก็นำร่างส่งให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ผ่าชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็ ทำเจ้าหน้าที่จะติดตามตัวนายเกษมที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ย
อืม
เป็นสามีใหม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยมาสอบปากคำนะครับ